เรื่องอะไรที่เขาปกปิดคุณมาตลอด เขาน่าจะเป็นคนที่เคยมีอดีตที่เป็นเทาๆมาก่อนนะคะ หรือเคยทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรมาก่อน ก็เป็นไปได้นะคะ สิ่งที่เขา ไม่เคยพูดกับคุณเนี่ย มันเป็นเพราะว่าคุณกับเขาอาจอยู่ในช่วงที่ว่าเพิ่งจะเรียนรู้ศึกษาจิตใจซึ่งกันและกันอยู่หรือเปล่า เขาก็เลยยังไม่ได้พูดณสิ่งณตรงนั้นให้คุณได้ฟัง แต่หมายถึงว่า เขาน่ะอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่คิดอยู่ในใจนั่นก็คือว่า มันยังไม่ถึงเวลาก็ได้ และอีกอย่างหนึ่งมันเป็นเรื่องที่มันไม่สมควรที่คุณจะต้องมานั่งรู้ตอนนี้ แต่ตัวเขาเนี่ยเขามีการคิดอยู่ในใจอยู่แล้วแหละว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเขาจะต้องพูด แต่ถ้ามันยังไม่ถึงเวลาก็คงยังจะไม่พูดณตรงนั้น เพราะว่าตัวคุณอ่ะมีความที่เป็นพลังงานที่ดีและพลังงานที่สดใส มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ระหว่างคุณกับเขา เขาก็เลยอยากให้ตรงนี้เนี่ยมันเข้าที่เข้าทางซะก่อน ให้มีความสบายใจกันมากขึ้น แล้วอีกอย่างหนึ่ง อีกกรณีหนึ่งเขาก็อาจที่จะไม่บอกเลยก็ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่คุณจะต้องสมควรมารู้ เพราะว่าเขามองว่าเรื่องตรงนี้เนี่ย เขาไม่ได้ทำให้คุณ นอกใจคุณหรืออะไร แต่เท่าที่รู้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องทำให้คุณต้องทุกข์ใจหรือมีความกังวลใจเกี่ยวกับเขาซะมากกว่า เพราะว่า สิ่งนั้นน่ะที่เมื่อแต่ก่อนเขาเคยทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรน่ะ อาจจะเป็น เรื่องที่ไม่ถูกต้อง เรื่องที่ไม่ถูกต้องด้วยความที่เขาเรียกว่าไงอะ justice เนี่ยนะคะก็ตีตามความหมายมันได้กว้างนะเรื่องไม่ถูกต้องทั้งหลายนะคะตรงนี้จะไม่ขอแจกแจง เขาได้หยุดแล้วนะคะเขาได้หยุดแล้วเขาไม่ได้ทำแล้วเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเมื่อเขามาเจอคุณเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่รักความถูกต้องมากมากมากที่สุด เขาก็จึงได้หยุดสิ่งนี้แล้วเขาก็คิดอยู่แล้วว่ามันไม่ถูกต้องแต่ณตอนนั้นเขาอาจจะมีเหตุจำเป็นหรืออะไรก็ได้เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำแต่มาถึงณตอนนี้เขาก็ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆแล้วนะคะสิ่งนั้นเขาไม่ได้ทำเพราะว่าเขาต้องการสร้างความมั่นคงกับคุณอยู่กับคุณไปยาวๆนานๆนะคะเป็นคนรักของเขา